วันนี้นะคะแม่ก็จะมารีวิว Sony A6700 นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล้องที่เป็นเซ็นเซอร์ขนาด APS-C นะนี่ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อประมาณเดือนกรกฎาที่ผ่านมานี่เองค่ะ หลังจากที่เราได้ลองใช้มาระยะเวลาประมาณหนึ่งเนาะเราก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็เอาตัวอย่างภาพแล้วก็วิดีโอจากเจ้ากล้อง A6700 ตัวนี้เนี่ยมาให้ได้ชมกันนะคะ เรามาดูกันที่ราคาตัวกล้องตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เปิดตัวมาราคา body เปล่านะคะ 52,990 บาท แบบไม่มีเลนส์แถมนะคะ เป็น body อย่างเดียว แต่ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยก็จะโดดเด่นไปในเรื่องของการทำงานแบบไฮบริดนะคะ ก็คือจะสามารถทำงานได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอค่ะ ตัวนี้สามารถบันทึกความละเอียดวิดีโอได้สูงถึง 4K 120 เลยนะคะ ส่วนความละเอียดของภาพนิ่งนะคะ ก็จะขยับจาก 24 ล้านพิกเซล จะขยับมาเป็น 26 ล้านพิกเซลค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัว A6006 แต่ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้สนใจในลาย APS-C นะคะ แล้วก็ใช้ Body Full Frame เป็นหลัก แต่ทีเนี้ยพอเจ้าตัว A6700 ออกมาเนี่ย มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ใส่เข้ามาให้มันน่าใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ดีมากในระดับที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับกล้อง Full Frame ระดับเริ่มต้นเลยนะ A6700 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่พัฒนามาจาก A6006 นะคะ ของเดิม Body A6006 เนี่ยเขาจะไม่ได้แบบเป็นจอ flip แบบนี้นะ คือมันจะแบบ flip ขึ้นข้างบนอะเวลาเราใช้งานเรา flip จอแบบนี้แล้วเราก็เซลฟี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราสามารถปิดไมค์ตรงด้านบนของ body ได้โดยที่แบบมันไม่มาบังจอเรานั่นเอง ตอนนี้ dial ต่างๆ ก็คือแบบเปลี่ยนไปหมดแล้ว แล้วก็ใส่ dial เพิ่มเข้ามาให้ที่ตรงด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็ dial ตรงนี้ก็คือยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม ซึ่งตัวนี้มันจะไปคล้ายคลึงกับ body full frame นั่นเอง คือ full frame เนี่ยมันมี dial หลายตัวให้เราแบบสามารถ adjust ได้ อย่างเราเนี่ยเป็นคนใช้งานแบบโหมด M ล้วนๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่า speed shutter ค่ารูรับแสงหรือว่าค่า ISO เนี่ยเราก็ต้องการที่จะแบบ manage เอง เพราะฉะนั้นการที่มันมี dial มาให้แบบครบๆเนี่ยมันก็สะดวกต่อการใช้งานมากกว่าค่ะ อย่างถ้าเป็น APS-C ตัวก่อนๆเนี่ยคือ dial มันจะมีแค่ประมาณ2 dial ก็คือมี dial ตรงนี้ แล้วก็มี dial ที่มันหมุนๆตรงนี้ได้เซตเอาไว้ให้ปรับได้แค่แบบค่า F หรือรูรับแสงอะไรเงี้ย ส่วน ISO หรืออะไรต่างๆ เราก็ต้องแบบกดเข้าไปแล้วไปปรับมัน ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลานะสำหรับคนที่แบบถ่ายอะไรแบบรีบๆอ่ะ คือไม่มีเวลามาให้ operate กล้องอยู่อ่ะ คือต้องการความรวดเร็วอ่ะ การที่มี dial เพิ่มเข้ามาแบบเนี้ยมันก็สะดวกมากๆเลยค่ะ A6700 เนี่ยก็จะเป็นระบบโฟกัสแบบรุ่นพี่อย่าง A7R Mark V นะคะ ใส่ลงมาที่ body A6700 เลยนะ ซึ่งตัวนี้ก็คือ จะมี AI Processing Unit แบบตัวรุ่นพี่ แล้วก็มันก็จะได้ระบบโฟกัสที่แม่นยำกว่าเดิม มี AI Processing ที่จะสามารถโฟกัสได้แม้ในที่แสงน้อยค่ะ ตัวโหมดโฟกัสเนี่ยสามารถเลือกโฟกัสได้หลายรูปแบบนะคะ คนสัตว์นกแมลง แล้วก็มียานพาหนะด้วยนะ มีทั้งรถไฟแล้วก็เครื่องบินเลย ซึ่งบอกได้เลยว่ารอบนี้ให้มาเยอะแบบเยอะมากๆ ใครที่จะเอาไปถ่าย ไม่ว่าจะเป็นนกหรือว่าสัตว์ชนิดไหนๆนะคะ แล้วก็ยานพาหนะต่างๆ ที่ต้องการการช่วยในเรื่องของระบบโฟกัสเนี่ย ตัวนี้เขาก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตัว body นะคะก็จะมีกันสั่นมาให้ 5 แกน แล้วก็มีโหมดใหม่อย่าง Creative Look นั่นเองมาให้แล้วในรุ่น APS-C นะคะ Creative Look ที่เขาใส่มาให้นะคะ มันก็สะดวกต่อการใช้งานมากๆ เราสามารถปรับตั้งค่าสีที่เราชอบเนี่ย ให้มันจบหลังกล้องได้เลยนะ เราสามารถใช้ Creative Look เนี่ยได้ทั้งไฟล์วิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งเลยค่ะ สะดวกมากจริงๆสำหรับคนที่แบบยังแต่งรูปไม่ค่อยเก่ง หรือว่าทำไฟล์วิดีโอยังไม่ค่อยเป็นอย่างเงี้ยก็สามารถจบหลังกล้องได้ด้วย Creative Look จริงๆ เดี๋ยวเราจะเอาตัวอย่างมาให้ดูค่ะ ส่วนเรื่องการจับถือนะคะ ตัวนี้เขาก็มีกริปที่แบบ พัฒนามานะ สามารถช่วยให้เราจับถือได้แบบสะดวกยิ่งขึ้น ส่วนแบตเตอรี่ของเขานะคะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นไซส์ FZ100 แล้วเหมือนตัว Full Frame นะคะ แล้วก็พอร์ตต่างๆที่เขาให้มานะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีพอร์ตไมค์ USB Type C แล้วก็จะมีสล็อตใส่การ์ด ส่วนช่องสุดท้ายนี่ก็จะเป็นพอร์ต HDMI นะคะ พอร์ต HDMI ของเขาก็เป็นพอร์ต HDMI แบบหัวเล็ก แล้วก็มีรูเสียบหูฟังแยกมาให้อีกหนึ่งรูนะคะ แล้วก็ปุ่มปิดเปิดนะคะ ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้ ซึ่ง มันเป็นจุดเดียวเลยที่เราแบบไม่ค่อยถนัดอะคือปกติ เวลาแบบเปิดกล้องมันจะถนัดกว่านี้ มันจะแบบไม่ยึกยักยึกยักแบบนี้มันเกี่ยวไม่ค่อยได้ มันต้องมีมือมาประคองอีกมือนึงเพื่อที่จะแบบ ดันมันอะ แบบนี้เนาะ สำหรับ body A6700 ตัวนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ถัดไปเดี๋ยวเราจะเอา footage ต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งวิดีโอ หรือว่าฟังก์ชันต่างๆ ในกล้องที่มีเพิ่มมาให้เนี่ย มาให้ดูกันค่ะ
อันนี้นะคะเราก็ออกไป test ถ่ายนกดูว่าเจ้ากล้อง A6700 เนี่ยสามารถโฟกัสนกได้ดีแล้วก็ไวมากแค่ไหนค่ะ และนกที่เราเอามา test ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาจุดนะคะ น้องจะเป็นสัตว์ล่าเหยื่อนะคะ เพราะฉะนั้นความไวในการโฉบอาหารของเขาเนี่ยมันจะมีมากแล้วก็ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นโหมดวิดีโอค่ะ
ส่วน
test ระบบโฟกัสว่าสามารถจับตาน้องได้แม่นยำมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็คือโฟกัสเข้าที่ตาทั้งสองข้างน้องหันซ้ายหันขวาก็คือจับทั้งสองตาเลยนะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นครอบครัวกินปีนั่นเองค่ะ ที่กำลัง ให้อาหารลูกตัวน้อยของเขาอยู่นั่นเอง ถ่ายนกที่มี action เบาๆกันไปแล้วนะคะ เรามาลองถ่ายนกที่มี action ความเร็วสูงกันบ้างค่ะ ในคลิปจะเป็นกระเต็นอกขาวนะคะ ลงมาโฉบอาหารบนผิวน้ำอย่างรวดเร็วค่ะ แต่ว่าโฟกัสของ A6700 นะคะ รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากๆค่ะ จากความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะคะสำหรับคนที่อยากจะเอา A6700 เนี่ยไปถ่ายรูปทั่วๆไป ถ่ายรูปครอบครัวหรือถ่ายรูปเที่ยวเล่นทั่วๆไปเนี่ย หรือแม้กระทั่งไปถ่ายเด็กบอกได้เลยว่า
ก็ต้อง
A6700 ตัวนี้ทำหน้าที่โฟกัสได้ดีมากๆเลยค่ะ ขนาดนกที่มันบินแบบไร้ทิศทางแล้วก็รวดเร็วมากเนี่ยสามารถจับโฟกัสได้ เพราะฉะนั้นเด็กที่วิ่งเล่นซนเนี่ยนะคะสบายมากๆเลยค่ะ แล้วที่สะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับกล้องตัวนี้เนี่ยเขาก็คือมี Creative Look มาให้แล้วเราสามารถปรับจูนโทนที่เราชอบเราต้องการเนี่ยให้เสร็จได้ตั้งแต่หลังกล้องเลยค่ะ อย่างภาพที่โชว์อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น Creative Look IN ทั้งหมดนะคะ ถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอจบหลังกล้องแบบสวยๆได้เลยสบายมากๆสำหรับใครที่ยังไม่ถนัดในการเอาไฟล์ไปแต่งต่อหรือไปทำต่อให้มันสวยงามเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถถ่ายจบหลังกล้องได้จริงๆ และใครที่อยากถ่ายวิดีโอ slow motion แบบง่ายๆนะคะ ก็คือทำได้หลังกล้องเลยค่ะ สามารถเลือกว่าเราจะเอา slow กี่เท่าคูณ 2 หรือคูณ 4 เท่า ก็สามารถปรับที่ frame rate กันหลังกล้องได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้คลิป slow motion สวยๆ ออกมาใช้งานโดยที่เราไม่ต้องไป process ต่อเลยค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่กล้อง A6700 เนี่ยมีมาให้นะคะก็คือ Time Lapse ที่สามารถถ่ายแล้วก็ process เป็นไฟล์วิดีโอมาเป็น Time Lapse ให้เราเอาไปใช้ได้แบบสะดวกมากๆเลยค่ะแค่เราตั้งค่า
เพียง
Frame Rate แล้วก็ Interval Time ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็กดอัดวิดีโอค่ะ ตัวกล้องก็จะทำงานให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ ทุกๆ 3 วินาทีที่เราตั้งเอาไว้นะคะ เขาก็จะเก็บภาพให้เรา 1 ภาพค่ะ ส่วนไอตัว Record ที่กำลังขึ้นโชว์อยู่ตรงหน้าจอนี้นะคะ ก็คือความยาวของคลิปที่เราจะได้นะคะ ว่าสุดท้ายแล้ว output ของ Time Lapse ที่เราถ่ายมาเนี่ยจะเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วหลังจากที่เราได้ความยาวคลิปที่เราพอใจแล้วเราก็สามารถกดหยุดได้ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็จะประมวลผลออกมาเป็นวิดีโอให้เรานำไปใช้ลงโซเชียลได้อย่างสะดวกมากๆเลยค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างจากไฟล์ Time Lapse จริงๆนะคะ ของกล้อง A6700 ค่ะ วันที่ไปถ่ายนี่ก็คือแสงกะว่าจะไปเก็บแสงเช้าพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าเมฆบังนะคะ ท้องฟ้าไม่เปิดเลยค่ะ เพราะฉะนั้น 1 นาทีที่เราได้มาก็พอให้เห็นภาพกันนะคะว่า Time Lapse 1 ชั่วโมงที่เรายืนถ่ายมาเนี่ยได้ออกมาเป็นฟุต 1 นาที หน้าตาก็จะประมาณนี้ก็จะเห็น detail เรือวิ่งต่างๆ ภายใน 1 ชั่วโมงว่า บริเวณนั้นเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างประมาณนี้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็นการเดิน test ระบบกันสั่นตัวใหม่นะคะ ที่เป็นระบบกันสั่นแบบ 5 แกนนะคะ ว่าเดินไป walk ไปเนี่ยถือถ่ายแบบมือเดียวไปอย่างเงี้ยมันสามารถนิ่งได้มากขึ้นแค่ไหน แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะชมรีวิว A6700 อย่างละเอียดมากกว่านี้อีกนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมกันได้ที่ The Peak Channel นะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกชมกันได้ น้องก็เป็นผู้สนับสนุนในการเอากล้อง A6700 ตัวนี้มาให้เราลองใช้นั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะได้กล้องหรืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็สามารถไปเยี่ยมชมที่งาน Zoom Fair ครั้งที่ 15 นี้ได้ที่ศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัยนะคะ วันที่ 28 ถึง 3 ตุลานี้ค่ะ ใครที่ผ่านมาดูแล้วชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ